แดดห้อนให้ห้อนขาด เพื่อนสาว ไปมาแล้วเด้ไปฮอดข้างหน้าพูละก็เลยเห็นเข้าเจ้าปิด ก็เลยคืนว่าสิไปช้อปปิ้งก่อน มาฮอดโรงเกลือแต่ว่าฉันก็เตรียมเนี่ยไม่เธอหลายแห้งวันเอ้ยวัน โอเลี้ยง ผลไม้ อันนี้ข้าวผัด เดี๋ยวฉันได้โคบารมีฉันนี่ถือซอย อันนี้มันไม่สามารถไปได้ อันปิดด้านน่ะก็ดีใจอยู่ดอกแต่ว่าฉันน่ะเสียใจที่ฉันไม่สามารถไปหาเธอได้ ปานี้ก็เลยมาตั้งหลักอยู่ตลาดโรงเกลือ ฮ้อนบ่ บัดที่นี่มื้อนี้นี่กะว่าไปย่างแล้วฉันสิช้อปปิ้ง บ่รู้ว่าสิซื้อหยังแน่ดอกขวดแต่ว่าสินค้าอยู่ข้างในนี่หลายแฮง คือฮอดเธอละวันฉันคิดฮอดเธออีหลีสแต็กต่อเต็มยอดแห้งเลยบ่ได้สิได้ไปพ้อหน้ากันครั้งแรกเนี่ย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก ในเมื่อมันบ่สามารถไปได้ มันกับบ่มีโอกาสได้พ้อกันแล้วเนาะ เอาจังซี่ได้ฉันจะขอไปย่างก่อนไปย่างช้อปปิ้งตลาดโรงเกลือก่อนไปเข้าคุบารมีฉันนี่ล่ะที่แรกว่าเขาจะได้ไปพักผ่อนเบิ่งกระเป๋าฉันด้วยพล เตรียมพร้อมแห้งเดี๋ยวเธอ เตรียมพร้อมแห้งได้เหยง ไปไปย่างก่อน จังไหนกัด ฝากไปบอกหน่อยเด้อเดี๋ยวฉันไปย่างตลาดโรงเกลือก่อนให้ได้ฉันได้สินค้าอีกมากมายไป ถ้าจะเอาไปฝากตอนนี้ก็จะไปฝากเพราะอะไรเพราะร้านเปียด เร็วๆเดี๋ยวก็ได้ ซักซ่ามาทัดการ